ต่อไปเป็นภารกิจหาเจ้าขนมหวานในตำนาน
ป้าเยาฮะป้าเยาฮะ ป้าบัวลอย ที่จอดเต็มไปหมดเลยครับ รถจอดเต็มนะตรงนี้เดือดมันไม่มาได้
เดี๋ยวมันเดินไกลอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เองเจริญเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอเต็นท์ขาวๆเนี่ยข้างหน้า
ใช่
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปได้เหรอ เลี้ยวซ้ายจะมีที่จอดไหมนะข้างล่าง
เออ ไม่รู้ พาลงมาจากกระดาษ
โอเค อู้ นี่คือตลาดนัดภายในโรงพยาบาลกรมชลประทาน เรากำลังตามหาเจ้าขนมหวาน ใช่ป่ะ นี่อะไรนี่ขายก๋วยเตี๋ยว นี่ขายก๋วยเตี๋ยว นี่แน่ๆเลย ใช่ป่ะ โอ้ อันนี้ของร้านป้าเยาป่ะคะ อยู่ตรงนี้นี่เอง ขนมหวานในตำนาน โอ้ยถั่วดำจะหมดแล้วหมดแล้วเหรอ เอาเต้าส่วน วันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่
ไม่อยู่เนี่ยป้าเยาไม่อยู่
ไม่เอาไม่อยู่ จะหมดแล้วว่าถั่วดำหมดแล้ว
เอาเต้าส่วนก็ได้
เอาเต้าส่วนค่ะ
ถั่วดำสองนะคะ
ป้าเยาอยู่แถวนี้ละมั้งนะใช่ไหมฮะ
นั่งอยู่
ป้าเยา
อ๋อ เมื่อกี้เดินผ่านไปใช่ไหม
จำไม่ได้ใส่หน้ากากใส่แมส
ชุด
ใครเอาสามมาที่
เนี่ยเมื่อกี้ต่อคิวอยู่
ที่นั่นสามที่นะใช่ใช่ที่นี่สาม
หมดแล้วใช่ไหมหมดคิวแล้วใช่ไหมเหลือพอใช่ไหม เอา
แล้วก็
เต้าส่วน
เต้าส่วนถุงนึงค่ะ
อันนี้ก็ได้วะอันนี้ก็อร่อยอร่อย
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ข้าวเหนียวตัด เอาอย่างนี้แหละเพราะว่าเรามาไม่ทัน
ขายดิบขายดีมาก
โทษนะคะ อันนี้สี่
สาม แล้วส่วนกี่ถุงคะ
อันนี้สี่เต้าส่วนสี่ถุงก็ได้ค่ะ มีถั่วดำเหลือบ้างไหม
เหลือถุงนึงอ่ะ
ถั่วดำด้วยถุงหนึ่ง
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเปล่าข้าวเหนียวมาที่หมดแล้ว ของเจ้าโน้นสาม
ไหนดูดิข้าวเหนียว
ถุงนึงค่ะ
เดี๋ยวขอโทษนะจ๊ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอร่อยในตำนาน เอาเผือก ข้าวเหนียวแล้วก็แตงไทย สามชุด
ตอนนี้
เต้าส่วนสามแล้วนี่อีกหนึ่ง ถั่วดำสามเต้าส่วน
เจ้านี้ก่อน
ใช่ของเรายังตัดไม่เสร็จหรอก
อันเนี้ยถั่วดำกับเต้าส่วนที่อยากจะอันนี้
ขายดีมากใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยว ไปทักเจ้าของร้านหน่อยเจ้าของกิจการ สวัสดีจ้า เมื่อกี้เดินผ่านมาภาคในป้าได้ยินนะ <laughs> บอกว่าหาขนมหวานในตำนาน <laughs> นั่งอยู่นี่
ไม่พอดีวันนี้น้องมันมาช่วยมันไม่ทำงาน
ป้ายาว70แล้วอ่ะ
70แล้ว
พอดีมาบริจาคว่ะ รีบไปทำตรงนั้นให้เสร็จก่อนตรงนี้ก็ห่วงกลัวขนมหมดเนี่ยมาถึงยังหมดแล้ว
สาธุด้วยนะ
<laughs> จ้า
วันเกิดรวมด้วยกันเหรอไง
นะฮะ
วันเกิดใครวันเกิดเฮีย
วันเกิดจริงๆผมเกิด23 24ก็ใกล้กันแหละ
ติดกัน
วันนี้วันเกิดจีนเนี่ยไอ้5 ค่ำ 15ไอ้แรม
15 ค่ำ
เดือน 5 15 ค่ำอ่ะจีนนะฮะทางจีนนะตรงกับวันนี้พอดีเลย
มาตรงกับวันนี้พอดีเลย
มาแล้ว
โมทนาสาธุด้วย
จ้าเท่าไหร่จ้า
ซื้อ
โอ้เราก็คิดถึงลูกน้องอยู่แล้ว
โหลูกน้องเยอะไง
ที่บ้านก็ขายเก็บเอาลดให้เอา200พอ
ไม่เป็นไรหรอกไปยาว
ปะยาวคิดไปเต็มที่เลยไม่ต้องห่วง
240อ้าว
ดึงให้ปะยาวอีกใบหนึ่งเนี่ยอีกใบหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกหนูนะ กันเองอยู่แล้ว
ปกติปะยาวก็แถมให้ลูกน้องกินอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรฮะไปยาวอ่ะ
<laughs> ใจดีมากเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
อืม
ลูกน้องมาส่งแก๊สทีไรป้าเยาก็ให้กินตลอด
ไม่อย่างเงี้ยสะดวกละเวลาอยากจะกินใช่ไหมเราไม่ต้องรอจนเย็นไง
ให้เขา ให้เขา บึงมาหน่อยเดียวนี่เอง
อ่าอ่าอ่า
แล้วขายอย่างนี้ทุกวันเหรอคะ
สะดวก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ
ถึงสั่งแก๊สเยอะไง
ใช่วันนั้นผมมาฉีดวัคซีนอ๋อตรงนี้อะตลาดเนี้ยตรงนี้มั้งที่ปายามาขายแล้วมั้ง
อ๋อ แต่วันอาทิตย์ล่ะ
วันอาทิตย์พักวันหนึ่ง
น่ะใช่ไหม
วันเสาร์ขายปากซอย
คือหนูจะมีแขกก็คือวันอาทิตย์ไงหนูจะหาขนมหวานให้กินก็ไม่มี
วันเสา ร์ก็เห็นพี่สาวเฮียเขาไปซื้อบ่อย
ใช่ใช่
อ่า
คนนั้นน่ะมาบ่อย
อืม
เนี่ยเขาอยู่ไอ้ข้ามสะพานอะไรวะปากเกร็ดไปหน่อยเดียวเองหมู่บ้าน
เขามาซื้อหนมมะยาวประจำเลย
ใช่
คนหนึ่งพี่สาว
ไม่แล้วเขามาซื้อตรงนี้ไหมเขายังไม่รู้
เคยเขาไม่รู้
ไม่รู้จักสิเดี๋ยวผมจะบอกเขาให้
แสดงว่าเราต้องบอกให้หยิบโกมาซื้อตรงนี้
อ่าก่อนไง
อ่า
แต่เขาบอกก่อนผมก็รีบมาซื้อให้
<laughs> ชอบชอบมาก <laughs> ยิ่งไปอยู่เดี๋ยวจะไปอยู่อเมริกาแล้วเดี๋ยวต้องคิดถึงแน่นอน
เขาชอบซื้อประจำ ที่เนี่ยเหรอ
<laughs> ลูกสาว
พี่สาว
ลูกสาวอยู่อเมริกา
แล้วก็แฟนเขาคนนั้นแฟนเขาใช่ไหม
ใช่พี่ดำ
พี่ดำพี่ดำ
คน
พี่เขย
ที่เขย ที่มา
อืม
อืม
นี่แต่นั่งอยู่นี่มันเย็นดี
ใช่ฮะลมเย็นเย็น
ใช่เออลมเย็นอ๋อเท่ากับก็มีอยู่แค่ตรงนี้เองใช่ไหมโซนแค่นี้เอง
ตอนนี้มันไม่ค่อยเขาเลยไม่ได้ละ
อ๋อ
ว่ายอม ทำ
สวยเลยมุมดีเลย
ทางคานน่ะทางเขาล็อกใหญ่
อืมอืม ตอนแรกหนูก็ไม่แน่ใจหรอกเพราะไม่เห็นป้ายาวดูหน้าคนเราก็ไม่ค่อยคุ้นนะไปดูขนมแล้วกันใช่ไหมใช่แน่ๆเลยบอกไม่ใช่ของป้ายาวใช่
อ่า
เห็นรถคันนี้ก็จำได้แล้ว
อ่า
เออเราไม่ได้ดูรถไง
เฮียก็นี่ เฮียนี่ก็แข็งแรงแล้วเนี่ยมันดีดีอ่ะ
ครับ
ขยันวิ่ง
เออเนาะ
แต่หนูว่าขี้เกียจ
พอพยายามเนี่ยขาก็ไม่ค่อยขา
ได้เหรอ
ยังขามาถึง
อ๋อจะได้
10 โมง
เนี่ย
ลูกน้อง
เช้า
10 โมงกว่าเพราะว่ามาสาย
อ๋อก็ขายถึงเที่ยง2 ชั่วโมง
วันนี้ยังมาสู้พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ดูพรุ่งนี้นะยาวยืดเลย คิวยาวคนเยอะ
อืม
วันนี้พฤหัสใช่ไหมพรุ่งนี้วันศุกร์
คนนอก ศุกร์อังคารศุกร์นี่คนเยอะมากเพราะเขามาทำของเพิ่ม2
อื ม
เท่า
อื
อืมอืม
ม
แล้วก็มีอะไรก็ขายหมด
แต่คนตักก็เก่งนะสั่งอะไรปุ๊บฟังแล้ว
คนนี้เขาเก่งอยู่เขายาวมานานแล้ว
ฟัง อ่า
แล้วน้องสาว
คนขวามือเนี่ยใช่ไหม
เราขวามือเขาขายอยู่เขายาวประจำ
อ่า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 
พอดีน้องสาวบอกว่าเอายาวมาพักขาหน่อยเพราะว่า
<laughs> โอ้โหป้ายอขายได้ขนาดนี้จริงๆน่ารวยมากเลยนะ เนี่ยตอนนี้ก็ปล่อยอาม่าทิ้งอยู่ที่บ้าน
เนี่ย
<laughs> อยู่ซื้อขนม
โชคดีมากขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเยอะ โชคดีโชคดี
<laughs> จ้า
แข็งแรง
จ้าจ้าจ้า เนี่ยได้ขนมป้ายาวเนี่ยแหละ
เดี๋ยวไปให้ลูกน้องกิน
ทำให้ชีวิตมีชีวา
เดี๋ยวลูกน้องก็ให้ประจำมาถ้าไม่นั่นนะ
<laughs> จ้า
ครับครับ
ให้เขาประจำ
อ่าอ่าอ่า
ซื้อประจำ
ได้กินของฟรีเลยแหละเรา
บางทีบอกโอ๊ยอะไรนะ
ให้แกนั่งทีนะแก๊ปนะให้แกถังละ10 บาทเองนะคนมาส่ง
อืม
ใช่ใช่
สองถังก็20
อ่า
ไม่เคยบางทีก็ทวงให้
ใช่ ก็พอบอกว่าป้าบัวลอยเนี่ยทุกคนเนี่ยแบบแหมมีกำลังใจไว้ส่งให้หมด
ยินดียินดีไปเลย
เข้าไปช่วยจ้าขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปแล้วนะ อ่าค่ะ
ครับ
ไหนรถไปจอดไหนอะ
ตรงเนี้ย เนี่ยฉีดวัคซีนเนี่ย
เอามาฉีดตรงนี้เหรอ
เออ
จุดบริการฉีดวัคซีน19อ๋อ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องมาฉีดตรงนี้แหละ ค่ะวันนี้กลับบ้าน เสร็จภารกิจแล้ว